ไม่เห็นเข้าใจเลย คนเราอยู่กับมลพิษทางอากาศที่เป็นหมอกควันได้ยังไงวะ ภูเขามองไปก็มีแต่ฝุ่นควันบัง เนี่ยเผา นี่ก็เผา การเผาในที่โล่งแจ้งเป็นสาเหตุหลักของการเกิดมลพิษทางอากาศ ดูฝุ่นดิ เยอะขนาดไหน เนี่ย รูปที่ถ่ายออกมา ไม่เห็นภูเขามีสักนิดเดียว แม้แต่การจุดธูปไม่กี่ดอก เมื่อธูปดับก็สามารถสร้างควันได้เหมือนกัน ดังนั้น ถ้าต้นเหตุคือการเผาในที่โล่งแจ้ง ก็ต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ต้องลดการเผา ต้องเริ่มที่เรานี่แหละ เราไม่เผา คนอื่นก็เผา ต้องตักเตือน ให้ความรู้และแนวทางการแก้ไข ใบไม้ที่คุณน้ากำลังจะเผาเนี่ย เอาไปทำปุ๋ยได้เลยนะคะ จะให้อากาศบริสุทธิ์และลดโลกร้อน คุณต้นไม้มีส่วนช่วยมากๆเลยนะ ช่วยกันปลูกดูแลเขาเยอะๆ ทั้งสดชื่นและได้ออกกำลังกายไปด้วย
รู้ป่ะ ถ้าไม่มีฝุ่นอะจะเป็นยังไง
รูปถ่ายจากบ้านแม่งูดในตอนเช้า นี่ก็บ้านใหม่ยูงทอง อำเภอเดียวกัน ทะเลหมอกสวยมาก รูปนี้ชอบมาก ถ่ายที่ดอยม่อนจ๋อม นี่ทางผ่านบ้านนากก ผาสิงเหลียวที่หมู่บ้านตาลในตอนเช้า และนี่คือห้วยตึงเฒ่า เชื่อไหมว่าบรรยากาศที่ถ่ายออกมาทั้งหมดอะมาจากจังหวัดเชียงใหม่ เชียงใหม่ตอนไม่มีฝุ่นอะนะ ดีมากๆ ที่ไหนก็น่าเที่ยว ฝุ่นจะลดน้อยลงไม่ใช่หน้าที่ใคร ก็หน้าที่ของพวกเรานี่แหละ แต่ก็ไม่ใช่แค่เรา เท่านั้น คนธรรมดาเกษตรกร แต่ก็จะรวมไปถึงพวกนายทุน บุคคลที่มีอิทธิพล ที่ต้องช่วยกัน ตระหนักรู้ และช่วยกันทำให้บรรยากาศของโลกเราดีขึ้น ปัญหาหมอกควันไม่ควรจะเป็นแค่การรณรงค์ แต่มันคือเรื่องที่คนต้องตระหนักรู้และรับผิดชอบ